คุณแรมโบ้ทานเก่งจ้ะ นี่เห็ดจ้ะ เสร็จแล้วจานโปรดของคุณผู้ชาย Tack så mycket. สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะทำเมนูโปรดให้คุณแรมโบ้ประเดิมกระทะใหม่นะคะ นี่กระทะใบใหม่ที่คุณแรมโบ้ซื้อให้วันที่ไปทานข้าวกับคุณย่าค่ะ ค่ะ ก็มาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อากาศด้านนอกมันเหน็บหนาวค่ะ เรามาเข้าครัวให้อบอุ่นกันจ้า จ้า เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ เห็ดผึ้งหวาน ค่อนอยู่หวาน กระเทียม วิทเลิก ปาปริก้า พริกหวาน สลัดโคนผักกาดขาวนะคะ ตามด้วยกะหล่ำแล้วก็เซลเลอรี่ กุ้งแรกกูร์ เห็ดเนื้อไก่ หรือว่าสวอเวนทิกะในภาษาสวีดิชหรือว่า Chicken of the Wood หมูบด balansfläsk อันนี้ผสมน้ำมันหอยไว้บ้างแล้วจ้ะ ตามด้วยชูรสน้ำตาลรสดีพริกไทยดำซีอิ๊วขาว วันนี้จะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ น้ำมันหอยน้ำมันพืชตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันจ้ะวันนี้ทำข้ามขั้นตอนไปนะคะ เพราะว่า โทรศัพท์ดับ2 ครั้งแล้วค่ะ มันใกล้หน้าต่าง วิทเลิฟกระเทียมจ้า โอ้ยวันนี้กระทะลึกดีจังเลย พอกระเทียมหอมใส่หมูบดที่เราผสมน้ำมันหอยไว้นะคะ หมูเขาจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนนะจ๊ะ ใส่น้ำมันหอยหรือซีอิ๊วขาวจ้ะ ว้าว ควันตีกลับจ้ะพี่น้องจ๋าพอเปิดหน้าต่างเยอะก็เครื่องดับจ้ะเพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ รสดีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ มองไม่เห็นเลย กะเอาเด้อ เต้าเจี้ยวจ้ะครัวนี้ไม่มีตวงนะคะ สูตรตามใจแม่ครัวละจ้ะ น้ำมันหอยเพิ่มจ้ะ น้ำตาลทรายจ้า ตกลงไม่ใส่ชูรสนะคะ ลืมไปว่าเรามีรสดีจ้ะใส่เห็ดนะคะ เห็ดสองอย่างเลยจ้า กระทะสีดำค่ะ ไม่สวยเลย พริกไทยดำนะคะ จะเติมซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ลองชิมดูแล้วจ้ะ จากนั้นก็ใส่ผักจ้า เซเลอรี่กะหล่ำม่วงผักกาดขาวจ้ะ พริกหวานนะคะ พริกหวานแถมยังเอาเม็ดออกด้วยจ้ะเกรงใจผู้บ่าว <laughs> ผัดสิคะ นะคะ น้ำต้มสุกจ้ะ เพราะว่าคุณแรมโบ้จะทานเป็นน้ำน้ำนิดนึงคลุกข้าวจ้ะ ฝรั่งเขาจะไม่ทานแบบว่าผัดกรอบแบบบ้านเรานะ กึ่งกึ่งสุกแล้วค่ะ ไม่ได้ลงไปเอาหอมใหญ่ในเรือนกระจกจ้ะ <laughs> อยู่ในครัวคุณแรมโบ้ทำอาหารของแกเมื่อวานนี้หมดเลย ใส่หอมใหญ่ก็จะอร่อยเนาะยิ่งเป็นหอมที่เราปลูกเองด้วยจ้ะ ชิมดูก่อนเด้อ โอ้ ใช้ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ใส่กุ้งนะคะ กุ้งอันนี้เข้าสุกไว้แล้วจ้ะ กุ้งใหญ่หาไม่เจอค่ะวันนี้ <laughs> คุณแรมโบ้ถมถม ทับทับกันไว้ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดของเรา กำลังอุ่นของหวานของผักกาดหอมอยู่ค่ะ เอากระทะลงแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเรียกคุณแรมโบ้ก่อนค่ะ แก อยู่ข้างๆครัวเนี่ยด้านล่าง สวัสดีครับ คุณแรมโบ้ทักทายแม่ๆจ้ะ Färdig mat älskling.
<laughs> แก ไถทางหิมะให้ไปทำคลิปให้กับพี่น้องจ้ะด้าน ในสวนจ้ะ เมนูคุณแรมโบ้เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวไปดูของหวานของผักกาดหอมนะคะ จ้าไม่ทราบว่ามีใครทานเป็นหรือเปล่าค่ะต้มไข่หวานใส่ขิงค่ะ ขิงสดๆนะคะหั่นเป็นแว่นๆอันเนี้ยเมนูโปรดของผักกาดหอมเลยจ้ะ ชอบมากคุณแรมโบ้ไม่ทานนะคะ จัดข้าวให้คุณแรมโบ้ก่อนจ้า คุณแรมโบ้ทานเก่งจ้ะ นี่เห็ดจ้ะ เสร็จแล้วจานโปรดของคุณผู้ชาย
อร่อยมากๆ
Tack så mycket.
Varsågod. Mm. Hålla på i kaminen idag.
อ๋อ โอเค แกบอกว่าให้ก่อไฟเตาผิงทั้งวันเลยนะวันนี้
Mm.
Varsågod Julmors.
Mm, tack.
ถามว่าจะเอาน้ำเปล่าหรือเอาน้ำดื่มสำหรับคริสต์มาส ออรอน
Mm.
โอ้ย
Mm.
<laughs> น้องออรอน ออรอนดูหิมะ เดวิซาดมลิเต
Titta.
โคลา
Han kollar gröten om tomten kommer att äta.
คุณตา ให้ดูน้องออรอนกำลังยืนดูหิมะ ที่ริมขอบหน้าต่าง
Mm. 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 Skål.
ขอบคุณค่ะ เตรียมข้าว ให้คุณแรมโบ้ไปทานที่ทำงานจ้ะคุณแรมโบ้เขาจะไม่แยกอาหารนะคะ มีอะไรเขาก็จะเอาราดบนข้าว ทานเยอะค่ะคุณแรมโบ้ถึงได้แข็งแรงนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะดูแลกันง่ายๆแบบนี้แหละคุณแรมโบ้อะจ้ะแกไม่ใช่คนเรื่องมาก นี่จ้ะ
Mm.
ดูเตา
Det är mysigt.
เออแกบอกว่าโรแมนติกเตาผิงในบ้าน
Mm.
จ้ะ
Det är romantik. Sitta och.
โรแมนติก
Mm. Mm. Ja. Mm.
Tack så mycket.
Mm.
<laughs> อิ่มแล้วจ้าเห็นไหมคะแม่แม่พ่อพ่อลูกเขยน่ารักไหม หืม
Tjock mage nu.
หรอ
Kanske kan klara till jobbet. Mm.
<laughs> อืม
Då följer jag med till jobbet.
อ๋อ
Mm.
โอเค
Mm.
แกบอกจะไปทำงานด้วย ไหม
Titta, titta din kisse nu.
อ๋อ แกบอกว่าดูเจ้าขี้เหร่มันมาตะกุยหน้าต่างใหญ่เลย
Du kan filma. Mm.
<laughs> อ๋อ
Tusen tack min älskling. Super.
Varsågod.
Super, super duper.
Varsågod ขอบคุณเช่นกัน ไม่เป็นไรจ้ะ
Nu klarar till jobbet.
ออกมาส่งคุณแรมโบ้ที่ระเบียงนิดนึงค่ะหนาวมากแกรับจดหมายมาตรง โอเค
Mm.
Lycka till darling Kör försiktigt
Tack. Ja.
โชคดีขับรถดีๆจ้ะ
Försöka komma till.
<laughs> ชีวิตคนเมืองหนาวจ้าแบบนี้แหละจ้า แกไปทำงานแล้วกลับมาอีกทีก็5 ทุ่มนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกโปรยปลายเลยจ้ะด้านนอกจ้ะ จะเน้นขิงนะคะ ไข่ขาวไข่ขาว ขอไข่2 ฟองนะจ๊ะวันนี้ค่ะ กะทิ1กล่อง เล็กๆค่ะ ไปค่ะนั่งทานกันพูดคุยกันสักนิดนึงก่อนจะปิดคลิปนะจ๊ะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานไข่หวาน ใส่ขิงกันจ้า นี่วันนี้คุณสามีซื้อของอร่อยมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาไว้ ทานกับน้ำชาจ้ะ ชาร้อนๆเลยค่ะวันนี้อู้อากาศด้านนอกเหน็บหนาวเหลือเกิน ร้อนแรงร้อนแรงค่ะมาจ้าพี่น้องจ๋า อากาศด้านนอกมันเหน็บหนาวเรามาเติม ร่างกายให้ความอุ่นกันจ้ะ ของหวาน โอ้ย หอมอร่อย วันนี้ขอสละข้าวเช้านะจ๊ะ <laughs> ไข่ อร่อยจ้ะชอบ ตั้งกะทิ ใส่ขิงที่เราฝานไว้ ใส่เกลือลงไปจ้ะ ตามด้วยน้ำตาล จากนั้นก็ตีไข่ลงไปอย่าคนนะคะ เดี๋ยวไข่แตก ง่ายๆ เป็นของหวานที่ง่ายที่สุดอะ <laughs> อร่อยมาก อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ขอไข่หวานก่อนจ้ะ นี่อาจจะเอาไว้ทานหลังจากไปเล่นหิมะมาแล้วค่ะ น้ำชาร้อนๆ มี เกลี้ยง มวบมวบ จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ความสุขที่แท้จริงคือการดูแลและก็เอาใจใส่กันค่ะ ถึงอากาศด้านนอกจะหนาว แต่เราก็มีภูมิคุ้มกันโดยการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า